ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนการต่อนะคะ เดี๋ยวขอย้อนกลับมา จะต่อที่สองกลีบนี้นะคะ ค่ะ ย้อนกลับมาที่กลีบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อที่กลีบที่ห้านะคะ ขึ้นมาห้าหลัก เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะ เราจะต่อตรงนี้นะคะ สองกลีบ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ ค่ะ จับงานด้านผิดเข้ามาประกบกันนะคะ เมื่อกี้เราโซ่หนึ่งไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็มาขึ้นที่ดอกข้างหน้าเนี่ยนะคะ อีกห้าหลัก เสร็จแล้วที่ห่วงถัดมาค่ะ ก็ขึ้นหนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง แล้วไปต่อที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสองหลักเนี่ยนะคะ ต่อเข้าไปตรงกลางเลยนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มมาถักที่ดอกด้านหน้าต่อ ไปที่กลีบที่หกเลยนะคะ ก็ขึ้นห้าหลักก่อน แล้วโซ่หนึ่งนะคะ ไปต่อกับดอกด้านหลัง โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็มาขึ้นห้าหลักนะคะ ค่ะ จุดเชื่อมต่อมีแค่ตรงนี้นะคะ สามจุดหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วเราก็จะมาจบงานเลย พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นหลักที่สอง เสร็จแล้วก็จะเชื่อมกับจุดเริ่มต้นงานเลยนะคะ แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่สาม ดึงไหมผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะ ตัดไหมแล้วก็เก็บงานได้เลยนะคะ ค่ะ เก็บเข้าไปที่ด้านผิด แล้วก็ดึงเข้าไปในกลีบค่ะ ค่ะ ซ่อนเข้าไปในกลีบอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ดอกที่สามนะคะ ก็ถ้าท่านที่จะต่อไซส์เดียวกันนะคะ ก็จะเริ่มที่แถวนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดดอกนะคะ ชิ้นหน้าเจ็ดดอก ชิ้นหลังเจ็ดดอก ก็เตรียมแยกเป็นสองชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าเจ็ด ชิ้นหลังเจ็ดค่ะ ก็แถวที่หนึ่งเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเตรียมไว้ทั้งหมดสิบสี่ดอกนะคะ ต่อ ต่อแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าเจ็ด ขายาวออกมา ชิ้นหน้าเจ็ดดอก แล้วก็ชิ้นหลังเจ็ดดอกค่ะ ก็แยกเป็นสองชิ้นนะคะ แยกเป็นสองชิ้นไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาขึ้นชั้นต่อไปตรงนี้นะคะ คลิปนี้เราก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ต่อไว้เจ็ดดอกชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังก็ต่อไว้เจ็ดดอกค่ะ คลิปต่อไปเราก็จะมาขึ้นชั้นตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คลิปต่อไปเราจะขึ้นหกดอกนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต่อไว้แบบนี้นะคะ ต่อแยกชิ้นไว้เจ็ด เจ็ดดอก ชิ้นหน้าเจ็ด ชิ้นหลังเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาเป็นชั้นต่อไปที่จะขึ้นขยับขึ้นมา เราขึ้นช่วงอกก่อนนะคะ จะได้ขนาด จะได้รู้ขนาดอก เสร็จแล้วก็ขยับขึ้นมา แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นช่วงคอเสื้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมชิ้นหน้าเจ็ด ชิ้นหลังเจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ